ครับ สวัสดีครับเด้อ อยู่กับผมครับ โต้ง ฟางซิ่งครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวเฟซบุ๊ก ชาวยูทูบทุกๆ ท่านครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 19 ครับ 19 พฤศจิกา ฝนตกครับ ตกเมื่อคืนนี้ โอ้ย ว่า อันนี้ตื่นเช้ามาครับ เมื่อคืนก็นึกว่าจะฝันว่านั่น <laughs> จาก จาก จากมาครับ เอาครับ มื้อนี้ก็สิอัปเดตครับ อัปเดตนี่ เมื่อวานครับ เมื่อวานนี้ผมใส่ตัวนี้ครับ MU49 ไป โอ้ มันครับ มัน มันครับ มันครับ คือว่ารอบเพิ่นได้ครับ รอบเพิ่นได้แล้วก็ แล้วตอนนี้เด้อ FC ครับ FC เพิ่นก็สอบถามมาว่า การต่อเชือกต่อแบบใด ต่อแล้วมันแตก ต่อแล้วมันเป็นปมใหญ่ว่าซั่น เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง เดี๋ยวผมสิต่อให้เบิ่งครับเด้อ โอ้ย อันนี้ก็เป็นหม่องเก็บข้าวเก็บของครับ อาจสิเบิ่งบ่ค่อยดีปานใดครับนี่ นี่เชือกอีกรุ่นหนึ่งครับเด้อ นี่เชือกอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ก็จักสอบนี่ ปุ้ย มึงเอามาจักสอบเนี่ย 15 สอบ ก็เป็น 4 โล 2 ครับ 4 โล 2 นี่เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวไปลักเบิ่งเบิ่งหน่อยครับ นี่ครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าตัวตึงครับ ตัวตึงอลันครับเด้อ นี่ตัวแรงครับเนี่ย ตัวตึง ตัวแรงเลยครับ นี่ผมก็เคยลงโพสต์นะครับ ผมเคยลงโพสต์ไปว่า ถ้าเฮ็ดได้คืออย่างทางเสี่ยจีครับ เสี่ยจีอัดเข้าโกดังนี่ครับ เต็มนี่ 20,000 ก้อน เอาออกมาขาย บ่มีแตกครับ ก็บ่มีแตก เดี๋ยวลักเบิ่งครับเด้อ ลักเบิ่งของเสี่ยก่อนว่าต่อเชือกจั่งใด ต่อ บ่ทันได้ต่อ <coughs> โอ้ บ่ทันได้ต่อ อันนี้เป็นรุ่น 4 โล 2 ครับ รุ่น 4 โล 2 4 โล 2 ก็ แต่ว่าราคาเพิ่น ผมจะบ่ให้เห็นยี่ห้อเด้อ เดี๋ยวเขาสิว่าได้ครับ 4 โล 2 ก็ราคา 4,700 ครับ ถือว่าก็เป็นไปตามนั้นเนาะ กระสอบละ 4,700 ครับ กระสอบหนึ่งมีอยู่ 10 ม้วนครับ 10 ม้วน ส่วนของผม ของผมเป็นหงส์แทรกเตอร์ครับนี่ เป็นหงส์แทรกเตอร์ครับ หงส์แทรกเตอร์นี่ก็กระสอบละ <laughs> โอ้ย อันไหนในตัวไหนว่างเต็ม มันนี่อัดได้บ่ล่ะแม่ ถ้าอัดบ่ได้สิไปเอารถไถเด่น โอ้ วันนี้ มันนี่เข็นทันบ่ล่ะ <laughs> เอาเลยเด้อ ผมก็อยาก นั่นคือว่า ตอนนี้อยู่นี่ครับ อยู่สระแก้วครับ อยู่บ้านแม่ครับ อยู่บ้านแม่ นี่ครับ เด่นเด้อ เพิ่นขอมา ผมสิเข้าประเด็นครับ ที่เข้าประเด็น คือว่า การต่อเชือกครับ ผมอยากให้เบิ่งครับ การต่อเชือก บี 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 มาจับนี่ให้พี่นะ เพิ่งตื่นครับ แต่ผมก็เพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่น มา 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 ถือกล้องเอา ถือนิ่งๆ นะ คนก็เห็นได้ อย่าเห็นหลาย เพราะว่าอยากอายเพิ่น อันนี้เด้อ คือกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตัวนี้เด้อ อันนี้นี่ มาเบิ่งกันเอง นี่การต่อเชือกครับ เฮาดึงออก ดึงออกมา ดึงออกมาปั๊บ เฮาก็สิมาเห็นจั่งซี้ครับ เห็นเป็นครึ่งหนึ่ง ฉีกออกมา แบ่งออกมาครึ่งหนึ่ง ตัดออก ตัดออกครับ ตัดออกครับ อันนี้ตัดออก ตัวนี้มันก็สิเป็นนี่จั่งซี้ครับเด้อ นี่ครับนี่ ยาวมาต่อสั้นอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ ยาวมาต่อสั้นอีกฝั่งหนึ่ง ต่อสั้นอีกฝั่งหนึ่ง ต่อให้เป็นต่อเป็นเงือดเป็นรอด เป็นเงื่อนเป็นรอด เป็นเงื่อนเป็นรอดนะครับนี่ เพื่อความสวยงามครับ เพื่อความสวยงาม เพื่อความแน่นหนาครับ แข็งแรงนี่ครับนี่ ครับ นี่ครับเด้อ นี่ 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 อยากให้มันงามครับ อยากให้มันสวยๆ งามกัน ตัดออกครับ ตัดออกจักหน่อย นี่ บ่ต้องให้มันอุยุอะยะครับ นี่ บ่ต้องให้มันอุยุอะยะ วิชาครับนี่ วิชาที่ได้มาจากไส ผมก็ได้มาจากคุณพ่อครับเด้อ ได้มาจากอาจารย์ผมนี่แหละ อาจารย์ใหญ่นี่แหละ ผมก็เอิ้นเป็นอาจารย์แล้วว่าเป็นคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อเพิ่นสอนมาครับนี่ นี่ครับนี่ ตัวนี้กับตัวนี้มันก็ดีบ่ตรงกันครับเด้อ การแล่นการหยังมันก็ดีผ่านตัวนี้ได้สบายครับ ผ่านได้สบาย เชือกผมใส่ครับ ใส่ก็เป็นหงแทรกเตอร์ครับ ก็ 4 กิโลครับ กระสอบละ 4,000 แต่ทางของน้องสาวนั่นใส่ 4 โล 2 ครับ 4 โล 2 ก็ลางเทื่อก็ใส่ครับ แล้วแต่โอกาสครับเด้อ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่ความสะดวกครับ เฮามักหม่องใดก็เอาครับ แล้วแต่เฮาสะดวก แต่สำหรับผมแล้วก็มักเป็นของอันนี้ครับ มักเป็นของอันนี้ แล้วก็เพิ่นก็ถามว่า FC ถามมาเนาะว่าเฮ็ดผมสั้นผมยาวจั่งใด ก็ความเข้าใจเด้อ ผมบ่แม่นช่างครับ แต่เพราะว่าผมก็เข้าใจก็คือว่า ก็อาจจะเป็น นี่ครับ การตั้งเขาควายครับ การตั้งครับ การตั้งตัวนี้ บีบเข่า บีบกัน บีบสั้น บีบยาว ก็อาจจะเป็นกับตัวนี้ครับเด้อ นี่ครับตัวนี้ แต่ผมสั้นผมยาวครับนี่ ก็อาจจะอยู่กับตัวนี้ครับนี่ หรือว่าท่านใด อาจจะว่าผมเว้าไปอาจจะบ่แม่น ก็ถ้าท่านใดความรู้ก็ขอครับเด้อ ก็อันนี้เป็นการบอกกล่าวกันนะครับ บอกกล่าวกันได้ เพราะว่าผมก็รู้ได้แค่ว่าผมสั้นผมยาวก็เพิ่มตัวนี้ครับ คลายสั้นคลายออก บีบมัดบ่มัดก็อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ก็มีส่วน โอ้ยเนาะ <coughs> เมื่อคืนก็นี่พัดลมเป่ากับเป่า เจ็บคอเลยครับ นี่ครับ ฝนตกมา โอ้ย เมื่อคืนนี่จากๆ มา นึกว่าแต่ฝันครับ ที่ไหนได้ ที่ไหนแท้ สวัสดีครับ เสี่ย สวัสดีครับ โอ้ เสี่ยใหญ่มา ได้มา ได้มาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ บอกวิธีการต่อเชือกนะครับ ตอนนี้ก็ นี่ที่ FC มันเป็นขอมาเด้อครับเด้อ ก็ที่ใช้เวลานิดนึงครับ ใช้เวลานิดนึง แล้วครับ ตอนนี้ครับ นี่ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ